โอ้โหพี่น้องนั่นเอา เข้าใส่ยากินแล้วบ่เนี่ยแม่มรอดดากยากิน
อุตส่าห์มาปล่อย
พี่น้องมึงหัว
โอ้ยพี่น้อง
นี่แน่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเราไปเศร้าน้ำหวิงเพิ่นน่ะโอ้ไกลเถอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหัวผม
โอ้ยนั่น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  โอ้ยนั่นนั่นประตูค่อยๆ
บักไง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
บักไง เรียบร้อยเมตุเรียบร้อยโอ้โห
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนล่ะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ที่คิดฮอดคิดถึง บกแล้วเด้อบัดนี้น้ำเตรียมท่าสิได ลงเก็บแล้วครับ
แม่น้องวันศิลป์จ้ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนมื้อนี้มาลุยเก็บปลาน้ำกันครับเล่นตมน้ำกันมื้อนี้
นี่เต้นเลยเด้ เอาคนไหนเต้น
เต้นทางไหน
นี่คือบ่ตื่นได้เต้นนะตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
มันสิรักเต้น
<laughs>
เต้นแล้วเด้มาเต้น
พี่ว่าท่านเห็นผู้ใดเต้นอยู่เตี้ย
คือบ่ตื่นล่ะเด้บ่ตื่นนั่นนะ
สาลงก็เห็น บ่อนยอมๆเงียบๆแน่อยู่ดอกก็สิไป ต้มได้แก้วอยู่ดอกเหลียวเบิ่ง เมตู่ท่วงว่าเห็นอยู่ว่าซั่น
ว่าปลาไหลสิบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง
ปลาไหลคือว่าสิบ่ผิดหวังคือว่าล่ะ ต้มเลิก คือว่าจำกกขาเบ้าปุ๋ยมับ เอาอีกน้อยนึงครับ ลุ้นน้ำกันว่าสิได้ตัวใหญ่บ่ได้น้อยได้หลายส่ำใด
แย่นี่ก็ของ
ไปพี่น้องวันนี้ได้เวลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบกแล้วบกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย หารุ่นกันพี่น้องมื้อนี้สิได้น้อยให้สิได้หลายสิได้หลายให้สิได้น้อยครับพี่น้องมื้อนี้ลองเบิ่งลองเบิ่งมันยังมีตู้เคยมัดขาเจ้าของจังซั่น แม่ม <laughs> โอ้เอา
น้องคิดยากกันใส่ถุงเท้าหลานน่ะย่านโอ้ยมันใส่ละล่ะ
ระวังของเสียเจ้าของหล่มว่าล่ะไม่มีตู้ ว่าเถอะ
ก็คือบ่มัดให้มันแล้วซะกันยัง
เออมันบ่ได้โออันนั้นเนาะบ่ครบอรรถรส โอ้โหพี่น้องนั่นเอา เข้าใส่ยากินแล้วบ่เนี่ยแม่มรอดดากยากิน โอ้โหปุ้ยปาด
ไหนล่ะ จับทำได้
โอ้น้ำบวกว่าเลยปลาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย้
เอ ย
ตรงนั้น
อุตส่าห์มาปล่อย
ปาด พี่น้องเมืองหัว
โอ้ยพี่น้องเลยจับทำไมไอ้รูปลูก
เอากระสังมา
โอ้สีโลอยู่ดอกพอนี่ตัวนี้
กระสังอยู่ทางนั้นไง
ไปสั่งมา
มามามาคอยเปิดให้
พี่น้อง
มันเจ้าจักคัก
เอากระสัง
เขาล้ม
จักเนี่ยจ้ะ
ไปว่าโหล
บ่ล่ะเขาล้มบ่
บุยบายลงไป
พี่น้อง
เอาบานี่ คือมีอีกทางนั้นเนาะบานี่ ไปครับพี่น้องไปนำกันมานี่ มีตู้ระวังกันพาเจ้าของได้มีตู้
ไปแล้วพูดลงเป็นน้ำแล้วพูด
ยัง
ปฏิ ขืนฟังปฏิพาคอยไปใส่ปฏิว่าเด้ต้มเลิกพี่น้องเอ้ย
อย่าปล่อย
<laughs> อย่างน้องบัดนี้ไปทางพี่เราพี่น้องเอ้ย
มามามา
เอา
อยู่นี่ละ
ประกันยางไปน้ำดึงหัวกางเกงไปน้ำเด้อ
อยู่นี่
ไปสิ
เอาอันเสียกมามัดอันนี้อันหอยเอวไปน้ำไข่เนาะ มันบ่ไปน้ำมูแหม
อ่ะเราเบิ่งพี่น้องมานี่
อยู่นี่ละมันไปทางไหนบุ
โอ้ต้มเลิกพี่น้องต้มเลิก
ไปทางไหนปุ๋ย
บ่แม่น
ไปทางไหนอีก
บ่แม่น
นี่เติบอยู่
ทางไหน
ปลาคอบ่ยังพี่รุ่น
ตัวต้นไม้เจ้าพุ่น
ไปทางพุ่นพี่น้องไปทางพุ่นเอา
เฮ้ย
เอา
นี่นี่นี่
เห็น
นั่นยัง โอ้ยเพราะนั่นคือว่าที่ยางบ่ได้ต้มเลือกว่าพ่อปลาไหลคือเรียนขึ้นฟังจังซั่น เอา
เอาวิ่งมา
สลิดก่อน
นี่นี่นี่อยู่
ใส่
เนี่ย
มันไปแล้ว
ลงมานำ
ใส่
ตัวใหญ่เลย
ไปทางไหนนะมีตัว
นี่ล่ะ
ตุ่มโรลีไหม
โอ้ต้มโลเลแต่ว่าข้างในข้างล่างแกนเด้พี่รุ่น
เออ
อ่ะลุ้นกันพี่น้องอย่างเนาะพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องไปใส่
เอา ไปใส่ไปสร้างไหนคือ
ไปทางไหนมันอันแนวมันเป็นสั้นอยู่
ใส่
แล้วว่าประกอบ
อืม
นี่นี่นี่ไปนี่เลย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ไป
เอ้า
ไหนล่ะ
สม
ตมมุดต้องค่อยๆไป
คอยเห็นมือหลวม
แมนไอเห็ดมือครับ ถ้าตัวว่างหันนี่ที่มันติดยังไงบ่พี่รุ่นขี้แตก
กลับขึ้น บ่กัน
เอ้า บ่ไปไกลดอกพี่น้องย่านไฟยิ่งเศร้า
เมียตัวนี้บ่แม่นบ่แม่น
นาแลขึ้นแลขึ้นว่าสู้เด้ เนี่ย
เห็นบ่
เศร้าค่อยๆแหม
พออยู่
เอ้าไม่คือเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นฟัง ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง
เอ้า
พี่น้อง
เออ
นั่งเอายากนะ พี่น้อง
ยินบ่มันนึงเอายากแม่เราว่า
โอ้ยนั่งเอายาก นี่พี่น้อง
บ่
มา
เอ้าปลาโดดซื้อกระหอกพี่น้องเอ้ย เอาตัวเป็นไงพะนันเล่าว่า มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเอ้ยมีตู้ที่ใดแล้วพ่อตัวบ่
เห็นบ่เท่า
แน่นอนเถอะ เอาก็ใส่อีกเลยนี่
มาช่วยกันโอ้ย
เอา
ไปยัง
เอาเห็นบ่
อะไรอยู่ซื่อนั่นแหละยาก็นายาไปอีก
เห็นบ่ มันเมาครับปลาคอมันเมาแม่ยิ่งมันเลยเสด็จขึ้น มิดซีรีโอ้ยตัวมันโลเลมันลอยได้หมด
มันเป็น
มันบ่หมุนตมเนาะ
แต่ว่าหันเป็นจังซี่เฮายองไปยองมาน้ำมีน้ำเด้พี่รุ่นเป็นจังซี่
ตัวนึงสิอยู่หันเด้
นี่แน่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเราไปเข้าน้ำหวิงเพิ่นน่ะโอ้ย
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อยแล้วมันเข้าหวิงเล่า ดึงหวิงไว้ยังดึงหวิงเล่าไปอีกอยู่
เอาน้องมาดิดี
เอาโอ้ยแทนที่ยังบุเพิ่นได้ เข้าหวิงเพิ่นยังไม่ดึงหวิงกับเพิ่นเอาขึ้นมาเอาเสย เรียบร้อยเสยพี่น้องเอ้ย หาต่อ เป็นได้มีตู้
ตัวอยู่นี่แม่แม่ตู้เศร้ามื้อน่ะ
ท่านพ่ออยู่เล่า อุตส่าห์เรายาน้ำกวนเจ้าจับให้เล่าจากตัวนะพี่รุ่น มันหยังอ่ะ
ปลาสลิด
โอ้ย บ่
โอ้ย
ปลาสลิดก็ดื้อ
โอ้เอาคือหมดไปสั่นมีตู้ โอ้ยตาย
โว้ย
โอ้ย ว่า เด็ดหางมันไว้เนี่ย
ตัวนี้
นี่ได้แล้วพี่น้องปลาสลิด
โอ้ยตายนะ
ปลาก็สันนี่ลีตัวไม่ใช่นี่
โอ้ยเราบางสันแล้วเราเอาอันเสียกเฟี้ยงหัดขาไปอยู่ เอาว่ามีขายได้พี่น้องกางเกงแบบนี้ มันจะมันปิดบ่ได้เตะจิต มันหลุดออกฝานี่มันหลุดออก ไปพี่น้อง จังหน่อยมันง้อมันก็ขึ้นเรื่อยๆครับไฟยิ่งกำลังยองพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนคลับสู่หมองสู่บอลครับมื้อนี้จัดดังแกตติ้งครับมื้อนี้ สาเลียสาหน่อยเดียวครับพี่น้องพี่รุ่นผ้ามาสาเราเด้อพี่น้องเอ้ยสาหน่อยนี่จะพึ่งขึ้นต่ออีกเลย พี่ตัวหัวหมกโกกอยู่นั่น นี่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  นี่นี่นี่ นั่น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 
ตัวบางใหญ่
เรียบร้อย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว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 
เอา
ประตูแม่ประตูได้กันอยู่เดี๋ยว
โอ้ยถุงมือข้านตะปู
เอา ไปแม่โอ้ให้เพิ่นหูจักโตนะอย่ามาหูน้ำเพิ่นเถอะ
พี่น้อง
เดี๋ยวได้พี่น้องเฮ็ด หยังอีก
วิ่งไปวิ่งไป
พูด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 เอาวิ่งส่วนไหม ส่วนเรียบร้อยปะ
บ่เรียบ
บ่เรียบปะนะ
มันลงตมมันลงตม
พูดพี่รุ่นได้เหรอ
ปลาสลิด
บ่ได้ปลาคอบ้าง
ค่อยๆเห็นมือแห้ง
มันหมุนลงหันละ
เอาวิ่งตั้งหนาไว้อย่าประมาทมัน
โอ้ยหยาเนา เนื้อวางสั่นแต่ว่าไปตะยางไปน้ำกลนเลยพี่น้อง
กลมลงมาได้กันเม็นปานนั้น
ห่วย ก็สิวางสั่นเนาะบัดนี้
หาหยาเน่านี่ล่ะพี่น้อง
แม่บ่ล่ะโทษที่จะห่างงานน้อง
เห็นไปไง
มันสิได้แบ่งทีมตีพี่รุ่น
ลงไปพี่ลงไปทางนั้นล่ะไม่รุ่นลงมาพี่ปลาคอใหญ่
ไฟยิงว่าเหม็นพอนะเฮาสิบ่ได้แยกทางไฟยิงไฟไทยติ
ไป
ไปให้มีตู้ซ่านำเนี่ย
เดี๋ยว
นี่แม่ปลาอยู่ในนี่ตัวนี้หยัง
เออ
นี่ไหมนี่ไหมปลาสลิด
บายค่อย
เหยียบปลาไหล
ๆอะไรอยู่นี่นี่ละอู้เห็นไหมมันกล้ามแหงเนาะพี่รุ่นเนาะ
โอ้ยขากมันยังเหลือปลา
โกนเนาะ โอ้โหปลาตัวนึงดูดาดูดาขึ้นแล้วคุณ ปะโถ่ปลาสลิดตัวนี้คือแน่นอนแต่ว่ามันง่อมบ่แม่ยิ่งยอง
ลองมึงสิ
ได้ละคุณไม่ตัว
ปลามีแต่ตัวใหญ่แม่ปลาสลิด
อันจะไปเอาในหวีมันตีนี่
มันในหวิงแม่น้องไฟ
น่าไปว่าแล้ววะ เอ้าวันหนึ่งจับยาก เอ้า
ไปมาเลยบ่ได้จักตัว
เอาสิบ่ได้จับดูพี่น้องเอ้ย
ตีแต่กัน
เออ ห่วยอย่าเพิ่งหายกันเลยจกตมฟาดบ่สูเลย
เออได้ทองไปรุ่น
ของเจ้าได้บ่
บ่
นั่นน้ำแม่น้องไอ้
พูดบู๊แต่ว่าตัวใดนะแม่น้องไอ้บ่นะ โอ้ย เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ เก็บหน่อยผสมหลายครับโอ้ย
ตัวอยู่เราทอยังได้หนอสิ
ไปแล้วปลาคอปลาคอปลาคอ
ไอ้นี่แล้ว
พี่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 นี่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 เห็นตาหูดังนี่โกซีวีอยู่นี่
เอาวิ่งตัก
เอาวิ่งแหมพี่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 
เอาวิ่งมา
โอ้ยเศร้ามาไกล
โอ้ยนั่นนั่นนั่น โอ้ยนั่นนั่นประตูค่อยๆ
บักไงบักไง
ค่อยๆค่อย
เรียบร้อยเมตุเรียบร้อยโอ้ไปแล้วไปแล้ว บุ้ยปลาลูกเป็นหน่วยงานน้ำกลนกันเช่าชายอยู่ป่ะเนี่ย
ฮะ
โอ้ เหม็นอีหลีตัวไปรุ่นเหม็นยังฮะ โอ้โห
ใส่ใส่ห้องคือจม
พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเอ้ยปลาคอยไงพี่น้องเอ้ย เอา
อันนี้เปิดให้นะ
โอ้ย หมานครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอาเปิดผิดทาง
เพิ่นให้ได้อยู่เพิ่นได้กินทั้งต้มปลาไหลได้กินหอดของหวานพี่น้อง อ่ะลูกกันเอาไม่ตู้คือเฟียคืนแล้วบ่
ถุงเท้ารุด
พี่โอ้ย
เห็นบ่ล่ะเนี่ย
โอ้ไปหาถุงเท้าไม่ตู้
เอาไม่ปูซอย เอาใส่กันบ่ได้
สายขามัดขาหลุด
ห่วยห่วยห่วยขึ้นไปถ้ามันไม่ได้รุดเด้อมีตู้
การผ่าเสีย
ปฏิว่าหาผาไม่ตู้เนี่ยปฏิว่าจะไปขึ้นยืนทีรีเด้อพูดมาสิ ปฏิ ลงมาก่อนลงมาก่อนบ่ลงเลยติ หาผาข่อยเนี่ยไปรุ่นติ เอาหาผาจะไปยืนนะทั้งพุ่นไม่ใช่ตู้ปฏิว่าดิ
โอ้ไปสวนคุณบ้านเตะ
หมอผู้เห็นน้ำมันปลา
นี่นะปลาตัวหนึงวิ่งแวบๆมานี่โอ้ ความงามพี่น้อง
ตัวนี้บ่
แมน
ตัวนี้บ่
อันนั้นปันมันวัยรุ่น
ปั้นนั่นห้อยเคียงหาง
แมนทอพญานาคปัน เอามันคือศิลาครับก็มูแต่พี่น้อง ผู้คนก็คือพ่ออยู่อยู่
แม่นปลาอยู่บ่อยู่ซื่อนั่นเรามึงกูว่าปรากฏว่าอยู่ที่
โอ้มาแล้วพี่น้องบักไงพี่น้องบักไง เอา
เอามือไว
เอายัง เกี่ย ไม่ยังวัยรุ่น
ปลาสลิด
จักบอกว่าไปเราไปอย่างเดียวพอนั้น
ใส่มามันก็สิมาเรียนบ่ได้
เบ้ยเนี่ยอย่าไม่ได้จับน้ำมูกับว่าลวดเจ้า
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วรัดอยู่พี่รถไปรุ่นมาแท้ มาแท้
วิ่งวิ่ง
ได้บ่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  บ่ได้ดิเราบ่ปาก เอาไปพึ่งส่วนวัยรุ่นมันเหอะจิตเหอะไร
ซื้อไหน
อยู่มือไข่
ห่วยห่วยห่วย
ซื้อไหนล่ะ
มือเจ้ากำตัว
ห่วยเหือห่วยบ่กล้าเข้าไปเด้ผู้ชาย
ทางไหนอย่าเพิ่ง
เนี่ยเนี่ย นั่น
กวนตะตอนติ
เนี่ยเอา
ไปทางไหนหัวมัน
จักแต่ละว่ามัน
ขึ้นไปแล้ว
ตามขาข่อยตึงรถเดี๋ยว
ตามขาคือตามหยังอ่ะ
ตามขา
ที่นาเจ้าคือเหลียว
บ่แม่นสลิด
พุ่นพุ่นพุ่นเอ้า
แล้วหนีจากกัน
พุ่นกับพุ่น
นี่นี่สินี่แล้วมันตำดาขาอยู่นี่แล้วนี่นี่นี่เดี๋ยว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 
ได้บ่พี่น้อง
ข่อยไล่เดี๋ยวเดี๋ยว ขาอ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขาข่อย
ไปทางเจ้าแล้ว
พุ่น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 
โอ้มันสิท่วมแห้งไปเป็นตาย่านเถอะพี่น้องเอ้ย
นั่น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  นั่นเอานั่นเห็นแต่หัวเบาๆลุงรุ่น
ห่วยมันเป็นตาย่านเถอะ
เอาสุดมัน
เห็นแต่หัว
สวดใส่หวิงเลยพี่น้องเอ้ย
สุก
เรียบร้อย
นี่
สุกหางมันไม่ได้ดอกคือ
เอา
เอา
ได้ไป
บ่
บ่
ติ
ไปทางพุ่น
โอ้ย
เอาพี่น้องปลาคอตัวนี้มันคือมึนเลย
สุกหางมันเขาตลอด
ไปทางใด
พูน
นั่น
พูน
พูนพูน
นั่นนั่น
พูนพูน
เปิดตัว
ปลาบักไงเลยพี่น้องตัวนี้
โอ้ข่อยตกขาบ่ได้
พวกเราคนข้างามเราไปเนี่ย
เห็นว่าท่านเราเห็นว่า
ข่อย ตกขาบ่ได้
เดี๋ยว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 
เอาผู้ใดปลาสลิด
เอาลุ้นกันอีกครับพี่น้องลุ้นกันอีกไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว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  เอาวิ่งดักเอาวิ่งดัก
ไปอีกแล้วตัวนี้ให้เป็นไงเหรอ
อย่าลงไปว่าท่านใด
เอาวิ่งดักนี่
เราฆ่าต่อ
วิ่งดักนี่ครับ ไปแล้ว
เรียบร้อยปะ
ไป
เอา
โอ้ยลงมาจับนั่นเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
เอาจับกันจับกันจะเฝ้าฟ้าเรียบร้อยว่าปลาสลิด
โอ้ย
โอ้โห
ว่าปลาสลิด
เอามาพี่ป้าสลิดอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
เอาใส่
ได้แล้วพ่อปุ้ยใส่ละแม่มาสิน
เอาลงเสียอันนี้ก็ยังว่าได้
เอามันมาเปิดมาถึงท่า
เอาตั้งนี่ก็ได้
มันคือค่ายอย่างขนาด
เอา
นี่ไม่ถอดตัวนี้ออกนี่
ใส่
มันหลายระบบเลย
ติต้องสั่น
ลงไปครับพี่น้อง
เอา
บูบับอุ้ยเต็มกระสังหมอกอกเลยแม่
พี่น้อง
สมสาสมลือในแม่พี่น้องเอ้ยหาลูกก็ดีครับพี่น้องปลาคอเป็นตัวใหญ่ๆครับแม่สลิดเป็นตัวเป่งๆพี่น้องเอ้ย
ฟันมันหลุดฟันมันออก
แม่ละ500,000 600,000พี่น้อง
นี่
คุ้มค่าคุ้มราคา
ปลาสลิดเสียจะสิบ่
ถ้าเขาไปเหมาหาพันธุ์บ่ได้ปานนี้ดอกเว้ย
แม่นอยู่
เอาลองมือพี่น้องพอสิให้ได้อีกอยู่มันยัง
แกนหมงม่วง
หัวเจ้าเนาะ
โอ้ยหัวปลาคอใหญ่มันถือเบ็ดหัวบ่นี่
ปลาสลิดได้บ่
หัวปลาคอใหญ่เห็นลายตัวหรือ
ตายหลายตัวแล้วเนาะ มันเหม็นปลาคอตายเนี่ยบ่เหรอ
ปลาสลิดตัวนั้นได้บ่
เอาใส่เร็ว
เอารุ่นอีกพี่น้อง
เอาถอยทับถอยทับ
ถอยถอย ไปพี่น้องไปเป็นนาไปเป็นนาครับวันนี้โอ้ปลาคอกับหูสีสีเนี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย
ที่ตัวนี้
มาเด้ออย่าเอื้อนอย่าอายสุขุสุขคนครับคุณแม่คุณพ่อทั้งหลายเด้อพี่น้องแฟนคลับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องมื้อนี้จัดหนักจัดเต็ม สาทีเคยหือสาทีเคยมาโจมพี่น้องบกเราเด้อพี่น้องเอาปลาตัวนี้ นี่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 
โอ้ย
ปลาได้นั่นอย่าซ่ามามัวเด้อ ถือปลาคอเก่าเด้อ
ให้เศร้าเนี่ยค่ะ
อย่าเลยตี
เสียซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไม่เศร้าดอกพี่น้องั
ม นเป็นตุ่มรัวเลย
ก็หน่อย
สั่นเศร้าสิรู้เลยสิ
ปากแห้งเลยเถอะหน่อยให้ใหญ่ก็เด้อ พอได้อยู่ได้กินก็เอาละ
พ่อแล้วครับพ่อดิปนกับเรื่องจริง
แม่
อย่าจะต้มคือเพิ่นดอกนั่นวะ
โอ้โอ้โอ้นั่น
คอซื่อๆจะพ่อจะเน้นคำว่าหน่อยเถอะ เจ็บใจ ไปเรื่อยๆพี่น้องบ่แนวอื่นพี่น้องปลาคอหน่อยพอนะบ่เอาบ่เอาเดี๋ยวปลาคอใหญ่มื้อนี้ลงไปเลยครับพี่น้องรอบสองครับบ่นี่มาแล้วมาแล้วบ่นี่โอ้โหมัดคักแน่นก็เก่าบ่นี่
ญาติปลาสลิดก่อนอีกคนแล้ว
ญาติปลาสลิดเขา
ว่าแม่น
เห็น
หากินน้ำ ขาผาสมัยว่ากินติ
อ่ะ
ถุงเท่าหลานหลุด ยันมันเสียในตมเลยเฝ้าขึ้นไปเมียง
อ่ะลงมารอบสองครับมีตู้สีมันบ่มาสีใดบ่ได้พี่น้องลุ้นกันอีกครับ เอา
เอาวิ่ง
น
มา
เอาวิ่งไปเนี่ย
ำ
วิ่งมา
เอา
เอาไปรัดประตู
แม่
เห็นไป
บ่
ตัวยานี้
พุ่นละเนี่ย
ผู้แนวเห็นว่าขางกระสร้าง
ละอยู่ทางพุ่นละ
ผู้หนึ่งเอาไปทางพุ่นผู้เดียว
บ่มันมุดไปพุ่น
หัวโมโกกว่ามีตู้นั่น
เขายื่นมาหา
มุดไปพุ่นแล้ว
ตั้งไหนล่ะ
พ่อแม่เป็นปลาคอหน่อยว่าหันนี่
มาหน่อยกันเลย
อ่ะทราบไปเรื่อยๆพี่น้องครับ
แม่นบ่นี่หัวปลาบ่นี่
อยู่ทางพุ่นละปูไปทางพุ่นละ
บ่แม่น
จำตำผุน
เห็นปะ
มันไปฟังยาถูแล้ว
ดักไว้ไม่ตู้ดักไว้ ไม่ตู้กำลังดัก แผงปลาหยังนั่น
คอยจะยันตัวมือ
เอา
โอ้พุ่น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 
ไปดูนู่น
พุ่นพุ่นตัวหนึงอยู่หันบักใหญ่เลยบ่แม่นยับไปอีกพุ่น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 
นั่นนั่นยุ่นนั่น
นี่คนละตัว
นั่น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 ยุ่น
เออนั่นละ
นั่นละ
นี่คนละตัวติตัวหนึงอยู่นี่เด้
แม่นบ่
โอ้ย เข้าไป
เดียวนะมันแล่น
เอ้า
แม่นหางบ่ลง
ออกไป
มันแม่นบ่มันคือสิไป
โอ้บ่แม่น
แบบมิดๆจังซั่น ตัวใหญ่อยู่เด้ตัวนี้
เดี๋ยวจะเศร้าเนี่ยโอ้ยพี่ขึ้นฟังแล้ว
ฟังเดี๋ยวเอาวิ่งเอาวิ่งไปรุ่น
เอาพี่น้องขึ้นฟัง ขึ้นฟังขึ้นฟัง
วิ่งเอาวิ่ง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 
เอา
เดี๋ยวเด้อ
เอาเจ้าดักไปทางนั้น
เอา มีตู้ได้สิมีสิทธิ์ส่วนร่วมแล้วพี่น้องว่านี่
โอ้ย
อู้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยวะแม่ตัวนั้นวะ
แม่นแม่น
เอาเตาจับเอากัน
เอาเนี่ยก็ยันมันหลุด
เอา
บู๊ยแม่ตัวนั้นวะ
แม่น
น่า
เนี่ยตัวมาวัน
เออ
เอาที่ใส่หลัง
งามแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยลงไป
มาถือข้างอีกแล้วพี่น้อง
เอา
ล้มบ่
ฮะลงกระสร้างมันจะได้หาคนใส่บุพี่น้องเอ้ย
มันตัวนี้อยู่
โอ้ยซื้อหันได้ไป
นั่น ปลายัง
ใส่
นี่
สลิด
มาบัว
ปลาคอบ่
เนี่ย
นี่นั่นนั่นนั่นยุ่น
คนอยู่ปลาคอบ่ปลาคอ
ปลาคอเด้ปลาคอเด้ให้เป็นจังซี่
ยัง
กล้วยนุ่มน้ำนี่ปลาคอเด้
ไปจะติงน้ำ
นี่ปลาหยังขึ้นไหนบ่คือ เอาขึ้นมา
เอาโดนนักเนี่ย
มันอยู่เลย
ไป ปลาหยัง
เก่งไง
ปลา
โอ้
แม่เก่า
ปลาสลิดมันต้องขึ้นมาไป
พี่น้องเบิ่งเนี่ย
แม่ก็แขนตัวนี้จี
930,000พี่น้อง
เอา
รถให้มัน
พูดไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูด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 
เดี๋ยว
เอาละครับพี่น้องมาเนี่ยโอ้ว่าแม่นเมดเพิ่นก็ให้ได้เรื่อยๆอยู่ปลาโทบมีตู้คือจับทีเดียวหอด2ตัวว่ะ ไปร้อยของผู้ใดมีตู้
ลอยลงไปรุ่น
นั่นข่อยว่าเรียกว่ะ อ่ะลงไปครับพี่น้องเต็มกระซังเลยแม่พี่น้องเอ้ย
ปลาสลิดมันหายใจไม่ออก
นั่น
ได้แล้ว
บ่ออกจังไดเนาะหอดสี่สาวเพิ่นยองมัน
เอา
เอามันสิเริ่มฟูขึ้นมาเรื่อยพี่น้องเอ้ยพูดให้รุ่นแบบปากคอครับพี่น้องมานี่
มันเหม็นแต่อยู่ในน้ำแล้ว
เหมือนเราวิ่งไปว่าท่านในหอดอยู่
เหมือนว่า มันวิ่นน้ำแล้ว คุณข้างคุณเขาไปบ้านคุณ
บ่มีหม่องสิถุยเลยไอ้ปุ้ย
บ่ทันไปหอดอยู่
นี่นะปลาสลิดตัวมูนึงอยู่หันละ
แม่นบ่ล่ะไปรุ่น
เฮ้ย
เปิดกระฟัง
จอนตุ๋ยสวยเลยวะ
เปิดกระสร้างรัดทางนี้ปล่อยกระสร้างไปสิ
อยู่เรื่อยจี
ไปว่าท่านเลยสุดอยู่ถ้าไปอีกบ่นี่
ไปก็ไป
ไปตัวพ่อปลาซื้อพ่อกลับ
เอาน้ำปลาคอ
ก็ปลามาวนอยู่รอนี่เด้
คืนมา
เอออยู่รอเบิ่งนี่ล่ะพอปลา
เอาขึ้นมาไล่ไล่ลงไปลงมา
เอามันปลาบ่ก่อนตื่น
ขึ้นแม่มองหูว่าท่านเด็กไป
คือเรา
มูจังบ่ให้ถูกเนาะ
เพียงเอวได้ไปรุ่นหมองนี้
ต้มรสวิลี
หมองนี้ห้อยมันน่ะไหลลงเรื่อยๆไหม
โอ้ยหูปลาไหลบ่หูคุณหมุนอยู่
อยู่ดักไหม
อยู่ดาคนหรืออยู่ดากระทั่ง
อยู่ดักกระตั้ง
เจ้
โอ้พี่น้องยกขึ้นมาไว้
ไหนว่ามีตู้
ได้บ่
มาพี่ไหม
เดี๋ยวเด้อ ยังว่าปุ๋ยซอยกัน
ล่างๆเนื้อล่างตัวเด้อพี่น้องเอ้ย วัวปลาคอกันเลยก็สิมาแน่อยู่พี่น้องกับปลาสลิดกับปลาดุกบ่เห็นจักตัวเลยพี่น้องเอ้ย แปลกเนาะน่าสิมีปลาดุกเนาะพี่รุ่นเนาะ เอาครับพี่น้องวันนี้
เอาจังได้บ่พอปลาไหลจักตัวเนาะ
มาเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องเอ้ย เอาลงต่ำๆเนี่ยเสียวว่ะเทศหรือยังไม่ตัว
เทมันบ่ได้บ่ปุ๋ยมันบ่ออก
เที่ยว
หนึ่งตัว
สอง
สองตัว โอ้ใส่กระซ่าใส่ตัวใหญ่เนาะ
บ่ได้จับอยู่สาก็โอ้จับอยู่นี่ก็ขอจับเนี่ยเถอะ
อ๋อถูก
จน
นี่ล่ะแม่น้องไอ้บ่ยอมปล่อย
ไม่ บุบับเลย
บ่ปล่อยเลยได้จับทุกคน
บ่ปล่อยบ่ปล่อยป้าเป็นเจ็ดแดง
บ่ปล่อยอยู่ติ
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่เด้อ
เอาเลยที
สามแล้ว
โอ้นี่ก็จะย่อยนี่
สามแล้วเดี๋ยวกัน
เที่ยวหรือไม่มีตัว
มันเทบ่ได้นะ
ไปรุ่น มันบ่ออกไหมไปรุ่น กระสั่งมันปากจ้อม
เปิดเที่ยวเลยเถอะเปิดเที่ยวเลยเถอะ
นี่
เตี้ย
ได้มีตัวฟันบ่
เอามายกไปรุ่น
เพราะมันกินอัน
อ๋อ
เอาจกออกอันแม่
บุบับลงไป
ปลาคอกับขาบเป็นยังวะ
ห่วยหาบอกน้องมีตู้เนาะ
โอ้ย มีเขียวเรียกเถอะข้ามือ
กันมือยาติ
แม่น
ปลาคอละตัวดี
บาดบ่เถอะตัวใหญ่สำตีล่ะ
บ่เขาแม่นบ่เขาดอก
ตัวใหญ่
ห้วย
อันยาว่าเอ้าปลาคอกับขาบเป็น
คือดีแท้
เปลี่ยนตัว
อ๋อ
แต่ตัวมาเต็นสู้เจ้าเบิ่งความ
เอ้มันก้มเนาะ
เออมันยังกัด
นั่น
มันหยังบ่
มือคนโอ้ยยังไปเข็ง
ไปเฉียง
โอ
เฮ้ย้ เดี๋ยวดูปูนะ
ยเนาะ
แม่กินจับมันแม่กินใจถุงมือ
ก่อนพี่น้อง
ปลาคอมันขวางงูอยู่นี่
ตัวนี้คือหุ่นดีมันคือน้องไผ่แต่ที่นี่
ข้อยก็แนมเห็นปลาคอสามตัวมันบ่แม่นสามตัวนี่
อ๋อ
หลาย
หลายอยู่เด้อ
เดี๋ยว
ปลาคอจักตัว7 8
โดดความไปทางนั้นก็บ่แม่นหน่อยเด้
ผลงาน
อ๋อพี่น้อง
โอ้โหตัวนั้นสมัย
สลิด น้องเพิ่นเบิ่งแหน่มันจักตัวเถียงก็มีมาน้ำหมู่นี่
เดี๋ยวเอาเลี้ยงกัน
นับเขียงโอ้นับเขียงวะนะนับปลาคอดูแม่น น้องจิ
เดี๋ยวเอาเลี้ยง
เรื่อง
เก้า
กัน
บอกเขาแถวติเสียงเขา
ตัว
แถวเขาแถว
เขาแถว เขาแถวเด็กน้อยนักเรียน
อยู่ดีๆอย่าดื้อก็โม่หลายนั่น
นี่หัวหน้าห้อง
เบ้
หนึ่ง
ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คุณจักเท่าไหร่ ใส่ร่องประท่าน
นี่กำลังนับอยู่ลงมาทัน
2 4 6 8 9
อันนั้นแม่ยังกาดำอยู่ติดหมู่แหมคือสีบ่คือหมู่แหม
ใจ
ใส่เนี่ย
ใจ
เฮ้ยยังสั่นแล้ว
เราโดดข้าม
เราโดดมาตั้งไว้
เราโดดขามมาแตะทางปุ่น
เก้าดีสิบดี
ทางอันนั้นน้ำมัน
เอาขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุวัสดิ์แล้วครับที่ติดตาม ในที่สุดเฮาก็ได้สาลื้อขึ้นแล้วก็ได้สาเรียบร้อยก็ถือว่าหมานอยู่ครับ
แต่เฮาก็ได้ตังหลายเนาะ
แม่นถือว่าที่แตะกอนมากก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กิน จะได้ขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุวรรณที่ติดตามขอให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเขี้ยวขาดปลอดภัยจากโรคโควิดสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ
สองตัว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บึ๊บ
จัดไปหัวหน้าห้อง
วัน